เอาละค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอิงอิงอีกแล้วนะ วันนี้จะมาเล่นสีไพเซฟิสไต่ rank นะคะ ก็จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาเล่นเป็นเซฟิส offlane นะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ได้มาฟาร์มเฉยเลยนะ ก็เราคิดว่าเซฟิสเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มดีมากนะ เพราะว่าดูดิ skill สองก็เป็นการที่รัวหอกออกไปนะ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องด้วยนะ นี่ ชิบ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 เห็นปะ skill หนึ่งเนี่ย เวลาเราพุ่งออกไปแล้วการโจมตีปกติอีกครั้งนึงเนี่ย มันจะเป็นการโจมตีที่แบบแรงแรงขึ้นนะ ถือว่าถ้าใครโดนเข้าไปนี่มีจุกกันเลยทีเดียวนะ เอ้าไวโอทำไมเข้าไปลึกขนาดนั้นอ่ะ หวังว่าคงไม่โดน first blood ใช่ไหม โอ้โห นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โจ จะไปแย่ง buff เขาแต่ดันตายซะเองนะ ถึงได้ buff มาแต่ถ้าตายเองมันก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี เพราะ buff จะถูกโอนไปให้กับคนที่ฆ่าเราได้นะ เอ่อ ถ้าเราจะไปแย่ง buff ใครเราควรดูสถานการณ์ให้ดีก่อนนะว่าอันนี้ควรวันนี้เอาได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวมา ถอยมาเพื่อน ulti ใส่ไปหนึ่งทีป้าเอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ย ulti ไม่โดน อู้เลือดเหลืออีกนิดเดียวเอง อ้าวโอ้ยเสียดายเริ่มไม่สวยแล้วตอนนี้เออแต่จริงๆตอนนี้ตอนเลือกตัว ตอนเลือกตัวไวโอเขาจะฟาร์มนั่นแหละ ไวโอเขาจะฟาร์มใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็เห็นเราเอา skill ฟาร์มมาเหมือนกัน เขาก็คิดว่าเราจะฟาร์มไง แต่เราจะ offlane แล้วเขาก็แล้วไวโอมันก็เปลี่ยนเป็น flicker แล้วเราก็ได้มาฟาร์มเฉยเลยนะ <laughs> งงไหม ก็แต่ตามความคิดเรานะ เราคิดว่าบางทีถ้าไวโอไปยืนเลนดันป้อมมันอาจจะดีกว่านะ เพราะไวโอมันแบบ carry มันเกิดมาเพื่อดันป้อมอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าในทีมมี assassin อย่างเช่น ลิงซิลนาคอสมูราดควรจะให้ฟาร์มมากกว่า เพราะว่าตัว assassin พวกนี้เกิดมาเพื่อฟาร์มนะ ถ้าเกิดว่าจะให้ไปยืนเลนมันก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าบาง และต้องใช้ของเยอะถึงจะ skill แรงนะ แต่ถ้า assassin ไม่ฟาร์มตัวเลือกสำรองก็คือ carry ซึ่ง carry ที่เราคิดว่ามันเหมาะกับการฟาร์มก็มีเฟนิกไวโอโมเลนแล้วก็เทลอานานะ หุยเลนบน เมื่อกี้เห็นเหมือนโอมาเลือดเลือดเลือดน้อยมากเลยแต่คงเข้าไปในป้อมแล้ว โอ้ย ไอฝากไว้ก่อนเถอะบังอาจแย่งนกฉันละเฮ้หัวเสียมาก ค่ะเอ้ยอู้ยโอ้โห ไม่ยืนเลนแล้วจังหวะนี้มันต้องฟาร์มแล้ว โตใส่รอเลี้ยวหนึ่งที รอเลี้ยวมาจิ้มหน่อยสิ ได้หนึ่งคิวไปอย่างสวยสวยนะ เคเปิดมังกรดีกว่านะ เอาเรียวมาจะเอาคลิปเหรอ เรียวมาเอาโจ๊กเกอร์แทนดีกว่าเพื่อนเราน่าจะฆ่าเรียวมาได้นะ แต่จังหวะนี้โดด last shot เรียวมาไปหนึ่งที <laughs> โคตรโดด last shot อะเออ โอ้ย เดี๋ยวเอาคลิปก่อนปึ๊บซอยเข้าไป โอเค เปิดมังกรเลยนะ
I'm really overdue.
มังกรเนี่ย เอ่อ การนำมังกรเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะทำให้ได้เงินและค่าประสบการณ์ทั้งทีมนะ ไม่ได้ให้แต่ตัวป่าอย่างเดียวนะ อุ้ย พุ่งไม่ผ่านอีกแล้ว โถเอ้ย
I hear hell is very
การที่เราเอามังกรได้เนี่ย มันก็จะทำให้ทีมเรารวยทั้งทีมนะ ไม่ได้รวยแต่เราคนเดียว แต่มันจะทำให้ได้เปรียบมากขึ้น ทำให้ได้เปรียบมากกว่าฝั่งเขานะ ถ้าเกิดว่าฝั่งเราไม่ไปแจก เกรอเลี้ยวเลนกลางมาให้จิ้มหน่อยสิ เฮ้จิ้มเข้าไปหนึ่งที โดดอันตีใส่รอเลี้ยวเข้าไป เอและเก็บไปได้อีกหนึ่งตัวแล้ว เพื่อน ต่อยมัน ต่อยมัน ไปไม่ถึง เออ เยี่ยม ถอยมา ถอย ถอยก่อนจังหวะนี้ <laughs> ต่างคนต่างไม่พร้อมนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเรายังไม่อยากกลับบ้านนะ บอกตามตรงนะเวลาแบบเป็นตัวฟาร์มโคตรขี้เกียจกลับบ้านอะ
Doing my job.
เออ มาฟาร์มเพื่อให้ได้เลือดดีกว่านะ อุ้ย เซฟิส โอเค ฟาร์มใครฟาร์มมันนะ อย่ามายุ่งด้วยกัน <laughs> โห โอเค ให้เขาเอาไปนะ เป็นแค่คลิปตัวหนึ่ง อืม แต่เราฟาร์มเร็วกว่า แต่เราฟาร์มเร็วกว่าฝั่งเขาอยู่นะ
Stop. I'm not
อุ้ย จังหวะนี้เพื่อนเราโดนแล้วกำลังไปรอก่อน แข็งใจไว้เพื่อน จังหวะนี้เป็น assassin ต้องอ้อมเข้าหลัง โดดใส่โจ๊กเกอร์หนึ่งที ultimate ไปสิ เร็วมาอีกหนึ่งตัว เยี่ยมยอดเพื่อน สวย ถ้าเราไม่มามันอาจจะแย่กว่านี้นะ เพราะไวโอเลตเขาก็ mana หมดซะด้วยนะ ฟึบ ฟึบ ไปดันป้อมทันไหมเนี่ย อุ๊ย ไม่ไปดีกว่านะมันไกลเกิน เดี๋ยวกลัวแบบโดนดักฆ่าด้วยไง โอ้ย buff แดงเกิดแล้วมา buff แดงต่อดีกว่า
Shoot the messenger.
ปึ๊บ นี่คราวนี้พุ่งผ่าน แบบ รู้สึกว่าแบบชอบเล่นเซฟิสซะแล้วสิ มันเป็นตัวที่อึดแล้วก็มี damage แรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสถานการณ์ก่อน โอ้ยไปไปช่วยแลสฆ่ารอเลี้ยวดีกว่าจังหวะนี้ เราต้องหาจังหวะดีๆ โดดใส่รอเลี้ยวหนึ่งที จิ้มหน่อยสิรอเลี้ยว อุ้ยแช่แข็งเหรอ โอ้ยโดนออกมาปั่นแล้วจิ้มเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยซอยยับจังหวะนี้เอาสล็อตไปสิ
Doing my job.
ได้มาสองศพนะ
An enemy has been defeated.
สวย เราชอบมากเลยอ่ะ skill skill สองเซฟิสแบบใช้ในระยะไกลก็ได้ด้วยนะ
Ally has been defeated.
โอเค เกมนี้น่าจะสวยอยู่ เก้าสามละ
I'm really overdue for a vacation.
มังกรเกิดเอา มังกรดีกว่า โอ้ยโจ๊กเกอร์ อุ้ย จะมาแย่งมังกรฉันเหรอ โถเอ้ย รีบเอาก่อนไบโอมาช่วยหน่อยไบโอ อู้ยมาเยอะว่ะ โอ้ยเสียดาย ไปดีกว่า ปล่อยนะมังกรตัวนี้ไม่คุ้มอ่ะ เพื่อนถอยออกมา เอิมช่างมันนะปล่อย ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะ คือถ้าเราเลือดน้อยแบบนี้แล้วเราแบบอย่าไปโลภเอามังกรนะ เพราะว่าเราจะตายซะเอง นอกจากที่เราจะไม่ได้มังกรแล้วจะตายดันตายซะเองนะ แต่ถ้าเราเลือดเยอะกว่านี้ก็แย่งได้นะ แต่อันนี้เราเลือดน้อยไง ถ้าเลือดน้อยแล้วนี่อย่าไปเสี่ยงดีกว่านะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ บางทีชีวิตก็คุ้มค่ากว่ามังกรนะ โอเคเอาบัฟแดงต่อ ยังยังดื้อด้านไม่กลับบ้านนะ
An ally has been defeated.
ชึบ โอเค อุ้ย เพื่อนเราโดนฆ่าอีกแล้ว
An ally
อุ้ยรอเลี้ยวมา อู้โทรมาทำไมเนี่ย โอ้ยแหลกไปแล้วนักแกดูสิ แกเดินทะลุหินเลย อุ้ยแหลก โอ้ยกดไม่ได้
Just doing my job.
อือ คิดคิดสภาพดูนะ คือแล้วแบบ คือแบบเวลาเรามาเล่นตอนที่แบตแบตเหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ แล้วแบบมาเล่นเกมแล้วอัดไปด้วยโคตรแหลกเลยนะ เรายิ่งแบบมีคนโทรเข้ามามันจะแหลกขนาดไหน ดีนะไม่โทร ดีนะไม่โทรมาตอนบวก
I'm really overdue for a vacation.
ไม่งั้นมีหวังตายแน่นอน จังหวะนี้เลนกลางมันจะมีประเด็น ขอเข้าไป อุ้ยโจ๊กเกอร์ โอ้ยโดนไม่ถึง อีเอารอเลี้ยวแทนก็ได้ เอาเพื่อนไปไหนเนี่ย เฮ้ย what เพื่อน อู้รอเลี้ยวอีกนิดเดียวเอง อู้แลส อู้เพื่อนไปไหนเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามึงต่อยช่วยกูสักอีกหมัดสองหมัดรอเลี้ยวมันก็ได้จะได้รอเลี้ยวแล้วเนี่ย โถ คือเซ็งมาก เดี๋ยวขายรองเท้านี้ทิ้งดีกว่า เอาเป็นรองเท้าโซนิกบูทนะ เพราะว่าฝั่งนั้นเขา เป็นไงล่ะ ตัว damage กายภาพเยอะนะ
Has been defeated.
I'm really overdue for a vacation.
โอ้ย ต่อไปออก Frost Cape เราคิดว่าแบบเมื่อเราได้ Frost Cape มาแล้วอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้น นอกจากจะได้เลือดได้เกาะแล้วยังได้การตีที่ติด slow อีกด้วยนะ ถือเป็นอะไรที่คุ้มทีเดียว
I hear hell is very pleasant this
อุ้ยเพื่อน
Your team has destroyed
ถอยก่อนจะบวกกันเลยเหรอ อ้าวไวโอกูไปอีกแล้ว
An ally has
เอามังกรดีกว่าจังหวะนี้ เราต้องแข่งกับเวลานะ จิ้มเข้าไป ฟึบฟึบชึบเค ได้มังกรอีกตัวละ ตีนกต่อ ชึบ จิ้ม ulti เซฟิสนี่ cooldown ไวมากเลยนะ อู้ย mana จะหมด โอ้ย แอคทิดถอยมาก่อน เดี๋ยวหาจังหวะแป๊บ โดดใส่เข้าไป โดนลอเลี้ยวหนึ่งตัว จังหวะนี้ซอยยับ ซอยยับ ได้อีกไหมเพื่อน โอ้ยถอยมาก่อน ถอยมา แอทิดแอทิด no จะตาย โดดใส่หนึ่งที อุ้ย อุ้ยแหลกแหลกกลับมาเพื่อน เซฟิสโอ้โอ้เกือบตาย โถอีกนิดเดียวเองอะเออ ดีมากไวโอเลตอู้เกือบตายนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่แหลกน่าจะฆ่าได้เลยอะโอ้ย แต่เพื่อนเราก็ได้ไปอยู่นะเรียมะฟึบ
Clear the minion way. Your team has destroyed a tower.
โอเค เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราไปเอา
An enemy has been defeated.
Spirit Snail ดีกว่า ขี้เกียจกลับบ้าน เราคิดว่าการกลับบ้านมันเป็นอะไรที่เสียเวลาฟาร์มนะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเกิดว่าเลือดยังไม่น้อยมากก็คือกูจะไม่กลับบ้านนะเออ
An ally has been defeated.
I hear hell is
เอาเพื่อนตายหาหมดแล้ว <laughs> ยังมัวแต่พูดอยู่เลย
Double kill.
โอ้ยเพื่อน เซฟิสมาดิ เซฟิสอ้ายพุ่งใส่หนึ่งที อุ้ยโดดหนี เซฟิสไหมทีมหน่อยอีกหนึ่งทียังอึดอยู่ โดด ulti ใส่โอมาอู้โอ้ my god สามตัวยังเอาไม่อยู่
Destroyed a tower.
อู้นึกว่าจะตายซะแล้วนะ
Ultimate.
โคตรอึดอะเซฟิสชอบมากเฮียกูรอดได้ไงวะ นึกว่าจะตายแล้วถ้าเป็นลิงเมื่อกี้ตายแล้วนะเนี่ย
Dragon.
โห เซฟิสโคตรอึดอะคือแบบเห็นพี่ Doyser เขาเล่นเซฟิสแล้วเราก็แบบมันอึดไง เราก็อยากลองเล่นด้วย แล้วมาลองเล่นก็อึดจริงๆนะหูยนึกว่าจะตายแล้วซะอีก เซฟิสนอกจากเป็นตัวที่อึดแล้วยังมี damage ประมาณ เราคิดว่า damage เซฟิสมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ damage ก็ประมาณปานกลาง ส่วนมากเขาก็จะเล่นเซฟิสออกเป็นสายแทงมากกว่านะ
I'm really overdue for a vacation.
อ้าว buff ฟ้าเราไปซะละ โอเคให้เขาไปก็ได้ อุ้ยแม่ดังรอเลี้ยวมาไอโดดใส่หนึ่งทีรอเลี้ยวมานี่
Enemy has
นี่ โอเคเลี้ยวมาได้จังหวะนี้ต้อง fight ต่อแล้วจังหวะนี้นี่ ultimate ไปสิโอ้ยโจ๊กเกอร์มันหนีวิ่งไวว่ะโหสวยทีมเราเริ่มได้เปรียบแล้วจังหวะนี้โอเค
Attack the Dark Slayer!
เอา dark เลยเหรอโอเคเปิด dark เลยก็ได้มาเพื่อน
Please stop.
รอมันไว้สักคนสองคนก็ได้
I'm not paid to chase you.
โหเซฟินมาแล้วว่ะ
An ally has been defeated.
เอาเอาคองเลยเหรอมันจะไม่มาแย่งใช่ไหมโอเคเรียวมาเข้าแล้วกูก็เข้าตามก็ได้วะจิ้มเข้าไปหนึ่งทีโอเคแลสมาช่วยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้นไม่มาแย่งเฉยวะเอาเลยน่าจะได้แล้วของตัวนี้เรียบร้อยได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะโอเคกลับบ้านก่อนดีกว่าคือ mana หมดแล้วเนี่ย recall ก็ช้าเหลือเกิน
Nothing personal,
เอ๊ ได้ Dark Slayer แล้วมันก็จะห้าวๆหน่อยแต่สดเกินไปก็ก็แย่ได้เหมือนกันกำลังไปเพื่อนอย่าอย่าเพิ่งบวกกันดินั่นไงแลสแลสตายอีกแล้วเพื่อนกู
just doing my job. I'm really overdue for a vacation.
โอ้ย โอเคจังหวะนี้อ้าวโจ๊กเกอร์หวัดดีโจ๊กเกอร์ว้าฮ่าฮ่า ulti ไม่โดนละสิ ulti ไม่เข้าอ่ะโอ้โห
Onslaught.
เมื่อกี้แบบ <laughs> เป็นไงความอึดของเซฟิสอ่ะเออ
An enemy has been defeated.
ulti โจ๊กเกอร์แบบเข้าแค่ขีดหนึ่งอ่ะเลือดลดแค่ขีดหนึ่งโคตรอึดโอเคแทงป้อมมาโอ้ยถอยก่อนโดนหนีปึ๊บโอเคเอาป้อมจังหวะนี้อุ้ยไปแล้วอุ้ยอ๋ออยากได้ป้อมมาอีกนิดเดียวไวโอกิ้งยิงเพื่อนไวโอโอ้ยโอ้ยโดนอีกอุ้ยอือหือไวโออีกครั้งหนึ่งเออเยี่ยมมากโคตรลุ้น
Please, don't shoot me.
โอเคจังหวะนี้เอาป้อมป้อมล่างดีกว่าชึบ
Destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ชึบอุ้ยโจ๊กเกอร์อะไรวะทำไมวิ่งไวจังแม่นางรอเลี้ยวมานี่ให้หน่อยเพื่อนถอยถอยก่อนไหมเรียวมาเอาเรียวมาก็ได้เอ้าเพื่อนไปไหน what เพื่อนโอ้โหไม่มาช่วยกูแล้วยังจะมา last shot อีก ไปเพื่อนตีป้อมน่าจะจบได้นะจังหวะนี้ จบได้ไหมวะ เอา อุ้ยโจก็อีกนิดเดียวให้ได้ โห เอาตีป้อมดี ไวโอไปไหน ไวโอ เอา เอิ่ม มีโอกาสตีป้อมก็ไม่ตี โถเอ้ยเพื่อน โอ้ย ขายอะไรทิ้งดีวะ ควรซื้อเกาะเกิดดีไหม
Really overdue for a vacation.
แต่ถ้าซื้อเกาะเกิดแล้วจะขายอะไรทิ้งอะ
Oi.
อืม ไม่รู้ช่างมัน เดี๋ยวค่อยคิดนะ ฟึบ ชึบ โอเค โอ้โห มีคิติคอนออกด้วย ฟึบ ฟึบ
Nothing personal, just doing my job.
โอ้โคตรแหลกอ่ะ อู้ตายแล้วแบต เร็วมาถอยมาเพื่อน ช่วยไม่ได้นะ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ ถ้าเราช่วยเมื่อกี้เราน่าจะตายนะ โอ้โห เอาไงดี ตอนนี้เราก็อึดสุดๆแล้วนะ
I'm really overdue for a vacation.
รวมกลุ่มเพื่อน ต้องคอยเก็บมันทีละตัว อ้าวรอเลี้ยวยืนนิ่งเหรอ รอเลี้ยวยืนนิ่งทำไม โดดกลางวงสักหน่อย จังหวะนี้ อุ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ ย ทำไมแหลกขนาดนี้ โอ้ย จังหวะนี้ อุ้ยแหลก โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรกัน โอ้ย โคตรแหลกมาโถเอ้ย เนี่ย ทำไมแหลกขนาดนี้ โอ้โหย ถ้าไม่แหลกอะเมื่อกี้แบบมันน่าจะสวยอะแต่มันแหลกไง แล้วมันแบบโดดไม่ได้อะมันมันแบบมันมันโดดไปทางไหนก็ไม่รู้อะ โอ้โห โคตรแหลก เร็วมาเกิดมากันป้อมไหวไหมเพื่อน ตีคลิปก่อน โอ้ย เร็วมาไหวไหมเนี่ย โอ้โหย อันติโจ๊กเกอร์อย่างแรง อุ้ย เร็วมา
Destroyed.
เร็วเพื่อนรีบเพิ่มเลือด เร็วมาออกมาก่อนเร็ว โอ้ยทันไหมเนี่ย
Enemy has been defeated.
เฮ้ ย ทันว่ะ เฮ้ย ได้เฉย เฮ้ย สวนว่ะจังหวะนี้ โอเค เกิดแล้ว เกิดแล้วไปเลยจังหวะนี้เลน
Overdue for a vacation.
ไปไปเลนบนดีกว่า คีบเข้าว่ะเลนบน กำลังไป
An enemy has been defeated.
ไหวไหมนั่นเออ เยี่ยม เก็บทีละตัวดีกว่านะ
Please stop.
อีก ฆ่ามันเพื่อน
I'm paid to chase you.
ไหวไหมเนี่ย อุ้ย ทำไมเราเดินช้าจังวะ โอเค คลิกเข้าเพื่อน เยี่ยม สวย ชนะแล้วเย้ เซฟิสมาตัวเดียวแบบนี้ เป็นไงล่ะ <laughs> ชนะอย่างสวยๆนะ ดูดูดูดาวหนึ่งกลับมาแล้ว อู้เราได้เป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะตานี้ เป็นการเริ่มต้นเซฟิสที่สวยงาม นี่นักสู้มืออาชีพละ โอ้ย กดผิด อู้สกอร์ตานี้ก็สวยนะ ฆ่าไปเก้า ตายไปสาม แล้วก็ร่วมมือไปสิบสาม ฆ่าไปเยอะที่สุด แล้วก็ร่วมมือสูงที่สุดเลย ถือว่า ถือว่าโอเคมากเลยนะ แบบอย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราไม่ได้ลาดใครเขานะ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย